สวัสดีค่ะ วันนี้อุปกรณ์เต็มเนาะเพราะว่าวันนี้จะทำ sinus bomb ค่ะ คนที่เป็นไซนัสเนี่ยมันจะเป็นอักเสบที่โพรงจมูกบางทีโพรงจมูกมันก็เป็นหนอง ทีนี้วิธีการทำ sinus bomb นี่เลย ออริกาโน เลมอน ทีทรี เปปเปอร์มิ้นท์อันนี้คือเราต้องการที่จะขับไอ้ที่มันอยู่ในจมูกออกมาถูกไหมแล้วก็อยากให้จมูกมันโล่ง หลังจากที่เราทำตัวเนี้ยเราก็ทำอีกเซตหนึ่งก็คือผสมน้ำแล้วก็กินเพื่อที่จะเพิ่มภูมิด้วย เพราะว่าเราเป็นไซนัสแล้วเนี่ยร่างกายเนี่ยต้องการขวาการเสริมภูมิ เพื่อที่จะไม่ให้มันมากลับมาเป็นอีก เรามาเริ่มจาก sinus bomb ก่อน เราเทน้ำร้อนลงน้ำร้อนเอาแบบร้อนมากๆ เพราะว่าเราจะทำ steam cup ก่อน นะ นี่ถ้าเห็นเนาะควันขึ้นเลยค่ะ เป็นน้ำร้อนที่ร้อนมากๆ เทไปประมาณครึ่งแก้วเริ่มจากเปปเปอร์มินต์หยดลงไป ประมาณ2หยด ทีทรี ทีทรี กลิ่นเปปเปอร์มินต์แบบหอมฉุยอ่ะ2หยด เลมอน เลมอน นี่ทำแล้วจะกินเองด้วยนะว่าช่วงนี้ต้องการเพิ่มภูมิให้ตัวเองเหมือนกันพระเอกของเราค่ะออริกาโน่คือถ้าไม่มีออริกาโน่เซตนี้โอเคแล้วนะแต่ออริกาโน่เนี่ยช่วยแบบดันในที่อยู่ในจมูกเนี่ยให้มันพร่างพรูมากไม่ต้องเยอะหยดเดียวพอเพราะออริกาโน่เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงประสิทธิภาพของมันแรงแต่ก็หลดลงไป2หยดเสร็จแล้วทำแบบนี้ค่ะป้องไว้แบบนี้นะคะก้มลงไปหลับตานะคะแล้วค่อยๆสูดค่ะ ไอเลยทีเดียวค่อยๆสูดนะคะค่อยๆสูด มันแบบโล่งไปถึงแบบตรงนี้เลยอะเอาไว้ เราไม่ได้เป็นไซนัสนะคะแต่คนที่เป็นไซนัสอะมันจะรู้สึกเลยว่าโล่งโล่งเข้าไปข้างในแล้วสักพักอะไอ้น้ำมูกที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นหนองที่อยู่ตรงโพรงจมูกมันจะไหลออกมาทำแบบนี้นี่ป้องไว้อย่างนี้นะคะต้องเป็นน้ำที่ค่อนข้างร้อนค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวแต่ว่าอย่าหายใจแบบปื้ดลงไปนะอันนี้มันก็จะแสบเกินไปนะคะหลับตาแล้วก็ค่อยๆหายใจแบบนี้ โอ้ มันโล่งมากเลยอะแบบ เข้าไปข้างในเลยอะค่ะแล้วก็คนที่เป็นไซนัสอะสักพักมันก็จะมีน้ำมูกไหลออกมาแล้วเราก็จะรู้สึกโล่งแล้วหัวมันก็จะโล่งมากน้ำนี่ทำยังไงใช่ไหมคะน้ำเนี่ยกินได้เลยค่ะแต่ว่าอยากให้เพิ่มอีกตัวหนึ่งคือตัว onguard เพราะว่าตัว onguard จะเข้าไปฆ่าเชื้อแล้วก็เสริมภูมิคือตัวพวกนี้มันฆ่าเชื้อแล้วก็เสริมภูมิอยู่แล้วนะโดยเฉพาะตัวเลมอนออริกาโนเนี่ยมันเสริมภูมิอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเพิ่ม onguard เข้าไปเพื่อให้ประสิทธิภาพมัน work มากยิ่งขึ้นเราก็หยด onguard เข้าไป กาดเข้าไป2หยดนะแล้วก็ใส่น้ำที่เป็นน้ำอุณหภูมิห้องลงไปค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันร้อนเกินไปที่จะกินได้ <laughs> มันไม่ไหว แล้วก็จิบ มันยังมีกลิ่นแบบคุ้งขึ้นมาอยู่เลยอ่ะดีงาม เราก็จิบไปอย่างนี้ค่ะเราก็สูดลมไปอย่างนี้จมูกเราก็จะโล่งแล้วก็เราก็จะได้ภูมิคุ้มกันนะคะแบบนี้ทำแล้วคือทำตอนเช้าแล้วน้ำเนี่ยก็กินได้ทั้งวันเพราะว่าน้ำจะติดอยู่ที่แก้วแก้วเน้นให้เป็นแก้วเซรามิกแบบนี้หรือแก้วที่เป็นแก้วหรือสแตนเลสก็ได้แต่ไม่ใช้แก้วพลาสติกเด็ดขาดนะเพราะว่าตัวน้ำมันหอมระเหยอ่ะมันจะไปกัดพลาสติกเดี๋ยวเราจะได้พลาสติกเข้าไปในกระเพาะด้วยอันนี้ก็ไม่โอเคละถูกไหมนี้เราก็ใช้แก้วแบบนี้อย่างนี้ทั้งวันอาการมันก็จะดีขึ้นจากที่แบบน้ำมูกไหลอย่างพลั่งพลูมาแล้วแล้วก็เสริมภูมิไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้กลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในน้ำเนี่ยช่วงที่เราดื่มมันก็จะทำให้จมูกโล่งทั้งวันคือคนเป็นไซนัสจะรู้เลยว่าถ้าจมูกโล่งคือสวรรค์อะคือแบบวันดีๆหนึ่งวันนั่นเองฝากไว้ค่ะสูตร sinus bomb วันนี้หวังว่าทุกคนจะไปลองทำกันดูนะแล้วก็จะอาการดีขึ้นจากไซนัสมากๆค่ะท้าพิสูจน์เลยขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกด subscribe ให้พี่ปอด้วยนะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย